ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา Honda City นะครับคันนี้พามากับอาการอะไรครับเนี่ย
เครื่องกระตุกครับ
เดี๋ยวกระตุกตอนไหนบ้างครับ
ช่วง หกสิบถึงแปดสิบ ความเร็ว กระตุกกระตุก แล้วก็พอเราส่งคันเร่งก็ไปต่อได้จะมีช่วงจังหวะแค่
อืม
หกสิบถึงแปดสิบ ที่มันกระตุกกระตุก
อ่า ครับหลังจากที่เรามาแก้ไขกันแล้วเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ดีขึ้นครับ ก็ อาการกระตุกตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ
ครับ
จากที่ก่อนล้างก็จะอืดๆหน่อย
ครับ
ครับตอนนี้ก็ดีขึ้นครับผม
นะครับ Honda City นะครับจากปทุมลูกค้าแจ้งอาการเครื่องยนต์สะดุด ฟังเสียงก็เหมือนจะปกตินะแต่ฟังเสียงท่อกันนิดนึงครับ ก็น่าจะปกติอยู่ โอเคเดี๋ยวล้างหัวฉีดกันครับ
ล้างน้ำที่หนึ่งนะครับ ก็จากที่เห็นนะครับ หัวที่ หัวที่หนึ่งมีสีดำกว่าปกตินะครับ เราจะยังจะล้างกัน สองครั้งนะครับ ครั้งละร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับ เราล้างก็เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาดูกันอีกทีครับ ครับสวัสดีครับ จะมาล้างน้ำที่สองนะครับนะครับ ไม่มีรั่วนะครับ แล้วก็คราบไม่มีแล้วนะครับ
พอดีผมทำสายขาดไปซะแล้ว
เราจะล้างกันอีกสองครั้งนะครับ
ที่ test คอยอยู่ไหน
ครั้งละร้อยห้าสิบเป็นสามร้อยครั้งนะครับ
ที่ test คอยอยู่ไหนครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สาย test คอยอยู่ไหนครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามา test รั่วกันนะครับ หลังจากแก้ไขปัญหาแล้ว โอเคไม่มีรั่วแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้เราพา Honda City นะครับคันนี้มากับเจ้าหมีน้อยเท็ดดี้มาด้วยนะครับ วันนี้เรามาลูกค้ามากับอาการอะไรครับเนี่ย
เครื่องกระตุกครับ
เครื่องกระตุกนะครับ เป็นมานานหรือยังครับ
เวลา ประมาณเดือน ครับ
ประมาณหนึ่งเดือนกระตุกตอนไหนบ้างครับ
ช่วง หกสิบถึงแปดสิบ ความเร็ว
หกสิบถึงแปดสิบโลมันเป็นยังไงเวลาขับมา
ก็จะมีอาการ กระตุกกระตุก แล้วก็พอเราส่งคันเร่งก็ไปต่อได้จะมีช่วงจังหวะแค่
อืม
หกสิบถึงแปดสิบ ที่มันกระตุกกระตุก
อ่า ครับหลังจากที่เรามาแก้ไขกันแล้วเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ดีขึ้นครับ ก็ อาการกระตุกตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ
ครับ การตอบสนองต่อเท้าเป็นไงครับ
ดีขึ้นครับ จากที่ก่อนล้างก็จะอืดๆหน่อย
ครับ
ครับตอนนี้ก็ดีขึ้นครับผม
ครับมาติดเท้ามากขึ้น
ติดเท้ามา
ได้โอเคครับ ขอบคุณครับลูกค้า ครับเดินทางกลับแล้วนะครับสำหรับเจ้า Honda City คันนี้จากปทุมธานีนะครับ แก้ไขอาการเครื่องยนต์สะดุดเรียบร้อย โอเค เดินทางปลอดภัยครับลูกค้า